ครับเดี๋ยวรอ ท่านผู้ชม สักแป๊บนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนเลย ผมก็ไม่รู้จะพูดกับใครนะครับ นะครับมีมาละ หนึ่งคน เมื่อกี้มันสัญญาณน่าจะไม่ดีครับมันผมไลฟ์สดไปมันก็ขาดขาดหายหายก็ตัดไปบ้างเงี้ยครับ นะครับเดี๋ยวรอคนสักสองสามคนก่อนนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ วันนี้ เพจ Kon Ba La Pik ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุย กับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนครับเข้ามาสองละ มาสามแล้วครับโอเคครับผม เริ่มดำเนินการแล้วนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันสบายๆวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้ ครับทักทายเลยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาพูด เรื่องโรคและแมลงเบื้องต้นนะครับ คือ ถ้าพูดว่าตอนนี้ลักษณะของโรคและแมลง ของบ้านเราเนี่ยมัน มันเยอะพอพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างอย่าง ประสบการณ์ที่ผมโดยตรงที่ผมทำมานะครับ ก็เจอหลายๆอย่าง ทั้ง ทุกฤดู แต่มันก็จะไม่เหมือนกัน ครับฤดูแต่ละฤดูมันจะโรคพืชและแมลงมันก็อาจจะไม่เหมือนกัน ไปสัก ทั้งหมดนะครับ มันอยู่ที่ว่าการจัดการ การดำเนินการของของเราเอง นะครับ ว่าจะควบคุมมันได้ขนาดไหน หรือ อัตราการระบาดของ แมลง และโรคพืชมันจะเยอะ เยอะเท่าไหร่นะครับ หลักๆเราก็ต้อง ดูก่อน อ่า ปัจจุบันเนี่ยโรค อันนี้ผมจะพูดถึงโรคแมลงก่อนโรคแมลงที่เจอ หลักๆอันนี้ผมยกตัวอย่างสักพืช อย่างเช่น พริกเนี่ย ที่เจอ หลักๆเลย อ่าพวกเพี้ยเนี่ยแน่นอน มาละ หนึ่งตัว แมลง เพี้ย ที่เจอแล้วแบบ รุนแรงที่สุดเลยก็คือเพี้ยไฟ ลักษณะการทำลายคือ การกัดดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ ทำให้ต้นที่โดนเป็นไวรัสนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะระบาดต่อ ต้นต่อต้น มันจะลามไป ถ้าเจอโดยที่ว่าไม่ได้ ป้องกันตั้งแต่แรก มันก็จะ วันนี้ลามทุ่งไปเลยเยอะไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีก็หนอนพวกหนอน หนอนก็จะมีพวก หนอนแมลงวันทอง ที่เจาะในผล แล้วก็ไปไข่ข้างในที่แกะออกจะเป็นผลเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าไลฟ์สดตรงนี้เดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูว่ามันลักษณะการทำลายมันยังไง มันมันจะคล้ายๆโรค อ่าแอนแทรคโนส หรือว่าเขาเรียกว่าโรคกุ้งแห้งในพริกนะครับ การทำลายคล้ายๆกันแต่ว่าไอ้ มันลักษณะคือ มันจะไปฝังตัวไข่ฝังตัวอยู่ในผลพริกนะครับ แล้วมันจะเป็นหนอนข้างใน ก็เกิดความเสียหาย อืมโรคแมลงนะครับ ส่วนโรคพืช โรคพืชหลักๆที่เจอ โดยตรงเลยที่ผมเจอ อ่า แอนแทรคโนส ที่เจอแน่นอน ที่ผมได้บอก ที่เหมือนการทำลายของไอ้ หนอนแมลงวันไข่นะครับแมลงวันทองไข่ แล้วก็ พวกใบจุด ครับ สองตัว ที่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 เจอที่เจอเยอะ แต่ก็มันมันก็ยังว่านะครับมัน ที่ผมทำการทดไอทดลอง ปลูกกินเองที่บ้าน ไอเรื่องสารเคมีนี่ผมผมตัดไปเลยคือผมไม่ได้ใช้เยอะ ผมก็จะมาดูว่า ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีโดยตรงเนี่ยแล้ว มันมันจะเจอโรคตัวไหนเพราะว่า ช่วงก่อนผมจะปลูก ตอน ช่วงหน้าหนาวตอนนี้มันมันกำลังมีผลผลิต มันจะเข้าร้อนแล้ว มันเข้ามีนาเมษาอย่างเงี้ยครับ คือผลระหว่างแรกมันก็ติดดีอยู่นะครับ มีผลผลิต ถือว่าโอเค แต่ อย่างที่บอกมันเจอโรค และแมลงมันก็พอพอสมควรเลย นะครับ แต่บวกกับที่ผมเคยทำเคมีมาก่อน มันมันจะต่างกันที่ว่า ระบบในการจัดการ ทุกอย่าง ไอ้โรคแมลงก็ ก็คุมอยู่ นะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวสารเคมีถ้าใครสนใจไงเดี๋ยวผม ส่งส่งให้ทาง inbox ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบางทีมันอาจจะเป็นตัวยาที่แบบ ราคามันจะนี่ไปหน่อย สูงบ้างครับ โรค โรคพืช โรคพืชก็ อืมแทบแทบไม่เจอเลย เพราะผมปลูกปลูกใน มันเป็นโรงอ่าโรงโรงเรือนแบบคลุมหลังคา แต่ไม่ใช่ปิดนะครับเป็นโรงเรือนอ่าโรงเรือนเปิดแต่มันมันจะอยู่ในหลังคา ระบบ อ่า น้ำ แบบฝอยเงี้ยก็มีให้ มันก็การจัดการก็ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่มันก็ พูดถึงว่า ชาวบ้านอย่าง ที่จะไปทำหรือว่าอย่างเราๆที่แบบจะไปทำแบบเป็น เป็นปลูกลงดินแล้วทำระบบนี้มันก็ยากพูดยากพูดได้ยากนะครับ เพราะมันการลงทุนมันสูง บวกกับ ราคา พริกเนี่ย เวลานี้มันมันถือว่าถูก แต่ว่า หลังจาก เนี่ยครับ จะเข้าเมษา พฤษภาจะเข้าหน้าร้อนแล้วจะเข้าไปหน้าฝนไป อ่าราราราคาก็จะแพงขึ้น ไอตัวเนี้ย ถ้าข้างหน้าฝนอีกก็ อันนี้ถ้าลงดินนี่เยอะเลยโรค รากเน่าโคนเน่าอีกโอ้เป็นไวรัสอีกอะไรเยอะพอพอควรนะครับ สารเคมีมันก็ต้องเพิ่มไปอีกเพราะว่าตอนนี้สารเคมีบางตัวมันก็ แพงถือว่าแพงเลย และยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ ถ้าว่าชาวบ้านอยากไปทำ ปลูกขายหรือว่าทำเป็น ไร่เป็นสวนนี้ก็ต้องลงทุนพอสมควรเลยนะครับ นี้ผมก็จะมา ที่ว่าพูดถึงเรื่อง โรคแมลงไปถึงสารเคมีนะครับก็อันนี้คร่าวๆแต่อย่าง พวกตระกูล อันนี้นี่อันนี้เอาเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปพริกนะครับ ถ้า ช่วงนี้ก็จะเป็นลำไย ลำไยก็ ของบางสวนก็ตอนนี้ก็มีผลผลิตแล้ว ก็พร้อมที่จะเก็บขายว่าทำทำนอกฤดูมา บางสวนก็กำลังออกดอก ครับ ครับผมทักทายด้วยนะครับ ทักทายทุกคนเลย พูดถึง อันนี้ผมพูดถึงไปถึงเรื่องไม้ผล พูดถึงลำไยแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้มันการจัดการมันก็ ถ้าพูดถึงว่าการใช้สารเคมีพวกนี้มันก็ มันก็ได้แต่ว่าพอตอนนี้มันมันบางบางส่วนมันมันติดดอกแล้ว เดี๋ยวสุ่มสี่สุ่มห้าไปพ่นแบบอันนี้ โอกาสดอกร่วงอีก นะครับสารเคมีบางตัวมันแรง บางที เกษตรกรเองไปซื้อร้าน ขายยาขายปุ๋ยขายยาบางทีเขาก็ เขาก็บอกไม่หมดนะฮะ ว่าตัวยามัน ควรจะผสมอัตราเท่าไหร่ยังไงการใช้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าบางบางท่านบางท่านที่เขารู้เขาใช้เป็นประจำเขาก็จะรู้ มันจะไปถึง แต่ แต่ที่พูดถึงอันนี้นี่พูดพูดถึงสารเคมี แล้วมันจะมีเรื่องเรื่องน้ำเข้ามาเกี่ยวอีก นะครับเรื่องน้ำตอนนี้ก็อย่างว่าหลายสวนหลาย ที่น้ำก็จะแล้ง ไม่ค่อยมีกันนะครับ แต่ก็ มันก็มีโอกาส แก้ไข แก้ไขณช่วงนี้ก่อน ก็ต้องดูดูไปว่า อัตราที่ว่าเราจะใช้ในการ พ่นต่างๆอย่างเช่นเป็น จาก การบำรุงต้นเข้าช่วยนะครับ บางส่วนเขาก็ใช้น้ำ ตักน้ำไปเพื่อไป พ่นแบบ ให้มีความชื้นอยู่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างอย่างที่สวนผมที่ที่อยู่แถวบ้านที่อำเภอลีนะครับ นี่ก็ทำอย่างนี้อยู่ คือพี่ชายผมเป็นคนทำ แล้วก็ ผมก็แนะนำแกไปว่าเดี๋ยว ตอนนี้ให้พยายามให้เอาน้ำหมักเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ เข้าพ่น ช่วย ตลอดนะครับ พร้อมกับระบบน้ำที่แบบที่เรา ที่เราอาจจะเอาไป รดหรือพรม ใบพรมต้น คืออันนี้มันเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับมันมันไม่ได้ว่าจะดีเลย เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ อืม ติดผลเนี่ยมันก็มันก็มีมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันก็มี นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวกข้ามไป ย้อนย้อนไปเรื่องสารเคมีต่อนะครับอันนี้นี้อันนี้นอกเรื่องประเด็น อันนี้เรื่องน้ำนอกประเด็น แล้วก็ อัตราอัตราก่อน อัตราแรกที่จะแนะนำอันนี้คือ คือการใช้นะครับ สารเคมีแต่ละตัว เขาจะกำหนดอยู่ข้างซองฉลากอยู่แล้วว่า อัตราการใช้นี้ผมก็เคยพูดไปหลายๆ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 คลิปหลายๆ ที่ไลฟ์สดนะครับผมถาม ผมก็แนะนำไปว่า ไอ อย่างเช่นสารเคมีที่เขาแนะนำมาต้องใช้ อัตราเท่านั้นต่อน้ำเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย มันก็ต้องดูก่อนนะครับว่า ท่านจะใช้กับพืชตัวไหน และความเขาเรียกว่าการระบาดของโรค หรือแมลง จะเยอะจะน้อยขนาดไหนมันมันต้องดูก่อนนะครับว่า ท่านก็ไม่รู้เอาตามฉลากว่าเลย ไม่รู้ว่าพ่นอะไรด้วยบางทีก็ไปพ่นไม้ผลแต่ใช้ ตามฉลาก บังเอิญไปอ่านเป็นฉลากของ ไปติดฉลากที่ผักหรือว่าเป็นชนิดตระกูลผักเป็นตระกูลไปนะครับ อันนี้ถามว่ามัน ถ้าเป็นระยะแบบป้องกันเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้ามันระบาดเนี่ยมัน มันก็พูดยากอยู่ เพราะว่าไอ้พวกนี้เวลามันระบาด ไปหรือว่า พูดถึงว่า มันลุกลามจากสมมุติว่าเราตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบาดเกินไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผลผลิตที่จะได้ เราคิดที่ว่าเรา เราจะได้ตรงนี้ มันอาจจะ ลดลง บวกกับผลผลิตที่จะเสียหายตามมาอีก มันก็จะลามไปถึง การลงทุน ที่เราลงทุนเยอะลงไปอีก มันก็จะกลายเป็นการทำ เรื่องพวกนี้มันก็มันมันเป็นเรื่องที่แบบ ถามถ้าถามผมนะมันถือว่ามันเป็นปัญหาระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราเข้าใจหลักของมัน ทั้งใช้สารเคมีทั้งใช้ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับพืชแล้วเนี่ย ถ้าเราเรามีหลักที่เข้าใจของ แต่ละ ทั้งสารเคมีด้วยทั้งพืชแต่ละชนิด เราเข้าใจหลักมันพอพอพอสมควรนะครับก็มีโอกาสที่เราจะ จะมีผลผลิตหรือ จะได้กับจะจะมีรายได้กับตรงตรงตรงนี้มาช่วยด้วยนะครับ อืม เอาละครับมันก็ ถ้าพูดในตามลักษณะ อย่างเกษตรกร แบบชาวบ้าน แบบอย่างเราๆนะครับ การทำหรือการลงทุนทุกอย่างมัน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 เป็นมูลค่าทั้งหมด ถึงว่าราคามัน มันจะไม่ได้แต่เราก็ต้องทำทำอยู่แล้ว ผมก็เห็นใจ ทางเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าใครทางบ้านผมก็โดนมาเยอะเหมือนกัน ก่อน เรื่องการ ทั้งใช้สารเคมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการ ปลูกพืช ดูแล ทั้งหมดนะครับทั้งไร่ทั้งสวนอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ผมก็ วันนี้ก็ถือว่ามันเป็นวันหยุดนะครับก็อยากจะมาทักทายอยากจะมาพูดคุยกับท่านบ้าง เพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่อันไหน ที่ผมพูดแล้วเอ๊ะมันอ้างอิงไม่ได้หรือว่าอย่างเงี้ยก็ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับเพราะว่าผมก็ผมก็พอรู้ที่ว่าผมทำมาโดยตรงแค่นั้น ผมไม่ได้หมายความว่า เอ่อที่ผมพูดมาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด มันไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมบอกไว้เลย อย่า อย่า อย่าไปเชื่อในสิ่งที่ผมพูดมาก เพราะว่า ในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย คือผมเอาหลัก หนึ่งประสบการณ์ อ่า สอง จากการเรียนรู้ต่างๆที่ผมมีนะครับ ก็มาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกัน แต่ถ้าใครจะมีอะไรแลกเปลี่ยนกับผม อยากจะมาเออเนี่ยผมบ้านอย่างนั้นอย่างนี้เออก็ ยินดีเลยนะครับ เพราะผม ผมก็อยากจะเรียนรู้จากท่านเหมือนกัน ผมแค่มันพูดถึงว่าจะเป็นเกษตรกรร้อยไอไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มตัวก็ไม่ใช่ นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ อยากจะมาพูดคุยด้วยกับทุกท่านที่สนใจในการปลูกพืชต่างๆนะครับ และอันนี้มันมีโอกาส ที่ว่า ผมได้สัมผัสกับ โรคแมลงด้วยอะไรด้วยที่เจอมาอย่างเงี้ยครับ มันก็สามารถพูดคุย ให้ทุกท่านได้ ไปนำประยุกต์ใช้หรือว่าอาจจะถ้าตรงประเด็น กับที่ท่านเจอเหมือนผม ก็อาจจะเข้าใจกันว่าเออเนี้ยมันเจอเหมือนกันเลย เจอเลยอย่างนี้อย่างนี้ ก็ก็พอก็พอที่จะ พูดคุยและ มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ คือผมก็พยายามจะศึกษาแล้วก็จะมา แลกเปลี่ยนกับทุกท่านนั่นแหละครับ มันก็ มันก็ต้องเรียนรู้ไปตลอดเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะมันเป็น วิทยาวิทยาศาสตร์ อีกแขนงหนึ่งในการปลูกพืชทั้งสิ้นนะครับ มันไม่ใช่แบบ จะมาพูดคุยถึงเรื่อง สิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วเขาประสบความสำเร็จตรงนั้น มันเพราะว่าพืชพวกนี้มันจะไปเรื่อยๆ โรคมันจะมาใหม่มาเรื่อยๆ แมลงมันมันจะมาเพิ่มเรื่อยๆ ใหม่ๆแปลกๆที่เราไม่เคยเจอ เราก็ต้องจะเรียน เราต้องเรียนรู้ไปกับมัน ทุกๆวันนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าต้องทุกๆวัน ถ้าบางทีปล่อยปละละเลยไปสัก สองสาม วันเดี๋ยวเจออีกละ <laughs> นะครับ อันนี้เพราะว่าจากประสบการณ์เลยผม เข้าไปทำพืชใหม่ๆนะครับ ก็เจอหลายๆอย่าง บางทีพืชตัวนี้ เราก็ไม่รู้จักพืชตัวนี้ดีด้วยซ้ำ พอไปปลูกไปทำ มันเหมือนจะง่าย แต่บางครั้งมันมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ นะครับ ผมก็เลยจะมา มาพูดคุยกับทุกท่านนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกพืช อย่างที่ผมได้กล่าวขึ้นต้นไปนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับเพจ Kon Ba La Pik ก็ยินดีเลย ยินดีให้คำแนะนำและยินดีแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ และองค์ความรู้ที่ผมได้จาก จากจากลงมือทำด้วย จากสอบถามผู้รู้ด้วย หลายๆคนนะครับ คือไอ้ห้องเรียนมันก็มันกว้างมันกว้างที่จะที่จะพูดถึง ถ้าในมองในเชิงลึกนะครับ แต่ในเชิงที่ว่าเรามาพูดคุยกัน กันลักษณะอย่างเงี้ยมันมันจะเข้าใจ มากกว่านะครับ แต่ถ้าลงรายละเอียดลึกลงไปเนี่ยมันต้องพูดคุยกันแบบ ต้องต้องมาถามไถ่กัน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องไปเห็นของจริงบ้างเป็นยังไงเป็นยังไงเออเราเราถึงจะมาพูดกันแบบ คุยกันแบบเออเข้า เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ผมก็ฝากเพจ Kon Ba La Pik กับทุกๆท่านนะครับ คือเพจ ที่ผมทำมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่า อ่า จะจะจะมีอะไรแบบ เป็นเกี่ยวกับ อย่างอื่น เกี่ยวกับพยายามอยากจะพูดคุยถึงเรื่อง ประสบการณ์การปลูกพืชด้วยอะไรหลายๆอย่าง การใช้น้ำหมักด้วยเนี่ยครับ ที่ผม ให้ทุกท่านดูนะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ก็ มูลไส้เดือน เผื่อว่าจะเปลี่ยน แนวแบบเอออยากจะทำปลูกผักกินเองอยากปลูกนั่นปลูกนี่กินเอง เหมือนกับตัวผมเองเนี่ย ผมก็ จะลองใช้พวกนี้ให้มันให้มันให้มันสบายใจโดยที่ว่าเออปลอดสารปลอดภัยก่อนนะครับ คำว่าผมขอใช้คำว่าปลอดภัยโทษทีนะผมใช้คำว่าปลอดภัยดีกว่า ปลอดสารบางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ภาชนะที่ผมใส่เนี่ยมันเป็นสารเป็นพลาสติกไหมอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องเจอนะครับ ปลอดภัยได้กินผักดีๆปลอดภัย ปราศจาก เคมี ทั้งพ่นแมลง ทั้ง โรคพืชนะครับ อันนี้ผมปลูกกินเอง แต่ ลักษณะในเชิงพาณิชย์ ถ้าพูดตรงๆเลยก็ ถามว่า มันได้มันมันก็ได้อยู่แต่ ไอ้พวกนี้มันก็เข้าไปทำลายเยอะเหมือนกัน โรคพืชแมลงที่เราเจอนะครับ แล้วผมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์มาพูดคุยกัน คือบางบางครั้งผมก็ไม่ได้รู้หมดหรอกว่า โรคพืชโรคแมลง แต่ละที่ด้วยแต่ละสภาพอากาศจะเจอยังไง บางที ปลูกผักอยู่ดี อีกวันหนึ่งผักหายไปหมด มันมันก็พูดพูดได้ยากนะครับ ผมก็เลยเอออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับทุกท่านนะครับ เอาละครับ ยังไงผมก็ฝาก เพจ Kon Ba La Pik ไว้ด้วยนะครับ หรือตอนนี้ก็มีช่องทางอีกช่องทางผมมีช่อง YouTube นะครับ Kon Ba La Pik เหมือนกันสะกด เค โอ เอ็น นะครับ บี เอ แอล เอ พี ไอ เค นะครับ Kon Ba La Pik สะกดตามนี้เลยหรือ แอดไลน์ผมมาแล้วก็ได้นะครับ ไอ ดี ก็ หนึ่งเก้าแปดแปด เอ พี ไอ ซี เอส เอ ที ที เอช ไอ แอล เอ นะครับอภิชาติทิล่า ก็สะกดตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้อีกช่องทางนะครับเผื่อว่าใคร ฟังไม่ทันหรือจดไม่ทันนะครับ ก็ ผมก็ฝากเพจ ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าจะได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องการปลูกพืช หลายๆอย่าง แล้วก็ เรื่องโรคแมลงสารเคมีบ้างถ้าถ้าผมแนะนำได้นะครับถ้าว่าถามผมก็จะพยายามหา ตรงนี้มาพูด ให้ทุกคน ได้ นำไปประยุกต์ใช้ กับ สวนของท่านบ้างหรือว่าแถวบ้านท่านจะปลูกผักกินเงี้ยก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ทางเพจผมก็ตอนนี้ ถ้า <laughs> ใครสนใจเรื่องน้ำหมักนะครับก็ ทักเพจผมมาได้เลยผมก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ทั้งน้ำหมักมูลไส้เดือนนี้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ มูลไส้เดือน ครับ ใครสนใจอยากจะเอาไปใช้ที่บ้านลองใช้ดูก็ทักผมมานะครับ เอาไป ผสมน้ำรดผัก พ่น ไม้ผลของท่านได้หมดเลยครับใช้ได้หมดตัวนี้สามารถใช้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ผมก็พยายามจะทำ คลิปเกี่ยวกับพืชแปลกๆที่บางท่านอาจจะไม่รู้จัก หรือบางท่านอาจจะรู้จักแล้วนะครับผมก็จะทำมา ลงไว้ในช่องด้วย นะครับ ช่อง YouTube ผม โอเคครับผม งั้นก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรทักทายกันก็ทักมาได้นะครับ ครับผม โอเคไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ